แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตเงินประกันรายได้เกษตรกร ตอบข้อสงสัยชาวสวนยางทำไมยังไม่ได้งวดหนึ่งและสองนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรุงเทพธุรกิจและเพจ Facebook รัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลนะคะ โดยได้โพสต์ที่เพจ Facebook ว่าตอบข้อสงสัยชาวสวนยางที่ยังไม่ได้รับเงินประกันรายได้งวดหนึ่งและสอง อาจเป็นไปได้ในกรณีดังนี้นะคะ หนึ่ง เกษตรกรชาวสวนยางปิดบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เพราะกลัวธนาคารหักหนี้ ขอให้ไปเปิดบัญชีเพื่อรับเงินส่วนต่างไม่มีการหักหนี้นะคะ สอง ผู้มีสิทธิ์รับเงินเสียชีวิต ต้องแจ้งการยางแห่งประเทศไทยเพื่อเงินจะได้เข้าบัญชีทายาท สาม ชื่อบัญชีธนาคารกับที่แจ้งกับการยางแห่งประเทศไทยไม่ตรงกันนะคะ มีที่เปลี่ยนชื่อนามสกุล และสี่เนื้อที่ในทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางไม่ตรงกับข้อมูลที่แจ้งปลูกยาง ดังนั้นขอให้ตรวจสอบว่าตนเองเข้าข่ายกรณีที่กล่าวมาหรือไม่ และติดต่อการยางแห่งประเทศไทยหรือธกสนะคะ อย่างไรก็ตามผู้สื่อข่าวรายงานว่าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกสยังไม่เคยชี้แจงปัญหาดังกล่าวให้ชาวสวนยางสงสัยเรื่อยมา โดยธกสชี้แจงล่าสุดเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม หกสาม นะคะ นายกษามเงินรวงรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสได้เปิดเผยว่า ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน หกสาม ซึ่งเสนอโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และมติคณะกรรมการธกสเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาเห็นชอบให้ธกสดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สองเพื่อให้เกษตรกรชาวสวนยางมีรายได้ที่แน่นอนจากการประกันรายได้ ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนจากปัญหาราคายางตกต่ำอันเนื่องจากภาวะเศรษฐกิจถดถอย จากวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และสร้างความมั่นคงในอาชีพ เป้าหมายเกษตรกร หนึ่งจุดแปดสาม ล้านราย พื้นที่สวนยางกว่า สิบแปดจุดสองแปด ล้านไร่ วงเงินงบประมาณ เก้าพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท โดยประกันรายได้ตามการผลิตแต่ละประเภท